รุ่งเรือง
แล้วมี
ตามที่
หลายรอบมัน
ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 31เป็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราพา
วันสิ้นเดือน
มาที่
ก็
สายสัญญาณของ
วันเวลาได้
นะครับอยู่ที่
หมุนเวียนเปลี่ยนไป
นะคือตลาดมณฑป
และท่านก็จะพูดอีกแล้ว
อยู่ที่นี่ท่านก็เป็น พ่อพระสังขารที่ความนะครับพาชมไปกราบไหว้
เราก็ วันนี้ เราก็มีโอกาส
นะครับ
ได้เข้ามา
ก็
เยี่ยมชม ที่วัดศรีอุทุมพรแห่งนี้ เข้ามาแล้ว เราก็ได้เยี่ยมชมสถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ที่ เมื่อเช้านี้ ก็ มีพระคุณเจ้าได้มา แนะนำสถานที่ ให้คุณโยมได้รับทราบ ก็ มีอยู่5สถานที่5จุด ที่อยากจะแนะนำให้คุณโยม ได้เข้าไปเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถ ลอยฟ้าเสาข้าวต้ม หรือจะเป็นมณฑปหอไตร เรือนไทยไม้สักทอง แล้วก็หอ มีดเทพสัตอาวุธ แล้วก็อีกหนึ่งจุด
มาเลยมันอยู่แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาสแกนบุญกับหลวงปู่จ้อยที่ท่านอยู่ที่นี่เป็นวัดของท่านครับ วัดศรีอุทุมพรนะครับนี่เป็นร่างสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับเราขอมาสแกนบุญแล้วก็ขอสแกนดวงจิตดวงวิญญาณของท่านที่อยู่ที่นี่นะในเครื่องของ 5G นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปโดยรอบเลยนะครับที่มีหลวงปู่โตมีหลวงปู่ทวดแล้วก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปหลวงปู่นะท่านชอบนะครับเป็นท่านนะตรงนี้แล้วก็รูปนี้นะภาพนี้ ทั้งหมดเลยนะเป็นหลวงปู่ที่ท่านตอนพระสังขารนะครับนี้ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขออนุญาตหลวงปู่เรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวเราขอสแกน
สำหรับญาติโยมที่
ดวงจิตดวงวิญญาณท่าน
วันนี้มาแล้ว ไหว้พระกราบขอพร ทุกจุดทุกสถานที่ ก็ขออนุโมทนา
ได้
นะ
จุดที่ใช้ประชาสัมพันธ์อยู่แห่งนี้ก็มี
ให้เขาไปสัมผัส
ถือว่า จะไปเที่ยวเรือไทยไม้สักทองก็ได้
เขาถ้าเขาไปสัมผัสน่ะเขาจะได้ถึงเลย
หรืออยากจะ
มันจะได้ถึง
ถึงเลยเขาขอเขาแต่ว่าเราทำมาให้เพื่อเขาได้ถึงแล้วไงพี่
เข้าไปถวาย กับ มือ
เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลตรงเนี้ยมันจะได้เรามา
กับมือของ ที่เจ้าคุณหลวงพ่อ
ใช่
คุณท่านประจำองค์
ช่วยปุ๊บเขาจะได้ประสบความสำเร็จแล้วปุ๊บความศรัทธามันก็เกิด
หรือว่าหลวงพ่อ
อันไหนที่มี
เดี๋ยวเขาก็มาอีกเราอาจจะอย่างเรานะครับแล้วพออธิษฐานแล้วมันดีปุ๊บเราก็อยากมาอีกจริงนะ
คุณโยมก็รอ ก็สามารถร่วม
มันก็อย่างเงี้ยมันการเสริมหนุนนะครับเนาะถ้าพูดถึงนะ
ใช่ มีคนกลั่นแกล้งมีคนหวังไม่ดีหวังร้ายใช้เนี่ยไปตัดขาดเป็นศัตรูพ่ายแพ้ต่างๆก็จะสู้เราไม่ได้
สร้างไว้ ในจุดนี้คุณโยมได้ร่วม กันสร้าง
เพราะความมีดนี่มันคมอยู่แล้วมันฟันใครไม่แต่ถามว่านี่คมไหมคมแต่ปลายมันเหนือกว่านะ
ครับผม
ปลายนี่มันทิ่มแทงทะลุเลยนะ
มันทิ่มแทงความหมายของเราเนี่ยนะครับการทิ่มแทงทะลุ
อ้าว อืม
ทะลวงทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่การสำเร็จนี่พี่โอเคพี่เอาสโลแกนนี่มาใช้ก็ได้ใช้ได้ได้ดูได้ว่าเราได้โอเคนั้นเนี่ยผมไม่มีอะไรนะพี่ไม่ได้ไม่มีอะไรที่จะไปคิดอะไรแต่ว่าให้จ่าย
เช่นนี้
ให้ทางวัดหรือจะดูแลให้มันดีให้มันถูกต้องเราก็จะบอกให้บอกบุญให้
มันว่าเราทำให้มันถูกต้อง
ที่ใดมีคนน้อยหรือว่าคุณโยมจะขอไปทำจุดไหนก็
นะตามสิ่งที่เขา มา เขาอุตส่าห์มาอยู่กับเราแล้วเนาะ
ใช่ใช่เขามาอยู่แล้วแต่เราไม่เป็นอ่ะ
ว่ามีดฉันมันดียังไงเนี่ยแกดูนะพอท่านชักนะครับขน
เป็นระเบียง เป็นระเบียงเรียบ
ท่านเก่าเลย
ไป
รูปภาพยังอยู่ข้างบนเลยที่ตอนที่ว่าขนแขนท่านลุกนะ
ร่วงหน้าไปภาพหน้า ตามความเชื่อ
คือหมายถึงว่าที่ผมพูดน่ะ
ตามหลักคำสอน
มีดวันนี้ใช้เหล็กจากหลังคาโบสถ์มาตีว่าหลังคาโบสถ์แล้วเราก็รู้ดีนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าพระทำสังฆกรรม
หรือว่าต้องสร้างเราก็ เราที่ ทำอะไร
ใช่ใช่
การสวดมนต์การอะไรมันตั้งแต่รุ่นหลวงพ่อจ้อยอะครับความศักดิ์สิทธิ์มันมีมาตั้งแต่หลวงปู่นะมันก็เลยทำให้ว่า
ที่โยม
มีดที่เรามาทำเนี่ยมันมีปาฏิหาริย์เยอะ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้
ที่ผมต้องพูดว่าทุกวันเนี่ยครับถ้ามีดหลวงพ่อเดิมหาไม่ได้นะ
มีผู้คน มาเดินเข้ามา
สามารถมาเช่าบูชามีดหลวงพ่อจ้อยเราไปทดแทนได้ตรงนี้ครับ
ว่าหลวงวัด พรก็ น้อยลงมา
แล้วก็ราคาด้ามมันก็ไม่เชิงแพงครับ
น้อยลงไป ไม่เยอะ ไม่เป็นช่วงเช้า
มีตั้งแต่ราคา 700 บาทขึ้นไป
ที่ผ่าน
ตรงนี้ครับพกพาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็น ก็อาจจะเป็น
เป็นเมตตามหานิยมกับ แล้วค่าอะไร
ช่วงดีนะในโอกาสคุณก็ได้ ไม่ต้องมารอต่อคิวต่อแถว
สามารถ มาเที่ยวชมบูชาได้ผมนี่ลืมถ่ายเลยผมถ่ายขออนุญาตรักษาไว้ก่อน
เครื่องเส้นนี่เฉพาะวันพระได้ไหมคะ หรือต้องทุกวัน
ไม่จำเป็นครับ
ผมว่าน่าทุกวันดีกว่าพี่เพราะว่าคนเรามาขอเราทุกวัน ใช่ไหม
นะคะจัดทุกวันดีกว่า
จัดทุกวันดีกว่าครับ
ได้ได้
ดีนะแต่พอดี
ปกติผมก็มานครสวรรค์น่ะใน
มันมีบุญครับ มันมีบุญได้พาพี่ชมวัด
ถูก
และได้สัมผัสกันพี่ก็บอกว่าถ้าไม่เจอผม ก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงไม่รู้ที่มาที่ไปของแพรหน้าเด็ก
ไม่ใช่เราก็จะรู้ได้แค่ตัวเรา
สร้าง เป็นศาลาการประเรียนสองชั้น
เสียงมันดังไป
เพราะว่าตอนนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มากราบนมัสการ
ศาลาการประเรียนหลังเก่า ก็ ชำรุดทรุดโทรมไปมาก
หลวงพ่อจ้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านประสถานท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูในจอสแกนอยู่นะฮะถ้าดูอยู่
แล้วก็ พื้นที่คับแคบ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมศักดิ์ ก็เลยอยากจะ
หลวงปู่จ้อยจะอยู่ในรูปเลย
ปรับเปลี่ยน
นะครับผมเชิญท่านมานะฮะเชิญท่านมาแล้วก็ให้ปรากฏกาย
สร้างเป็นศาลาการประเรียนสองชั้นขึ้นมาใหม่ โดยกำหนดการ
โปรดจิตดวงวิญญาณต่างๆนะครับท่านอยู่ที่รูปนะท่านผู้ชมนะฮะ
ก็ ที่คาดไว้
ท่านอยู่ที่รูป
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
นะครับ
ก็ น่าจะมีการรื้อของภายในปีนี้
แล้วก็ท่านลงมาแล้วล่ะครับวันนี้ท่านลงมายืนอยู่ตรงข้างล่างนะฮะตรงผ้าสีขาวเนี่ยท่านยืนอยู่นะครับ
แต่จะยังไง ยังไม่ทราบ ก็
กับตรงที่รูปเนี่ยนะครับเรากำลังสแกนอยู่นะครับท่านผู้ชม
ใครที่สนใจ อยากจะร่วม การสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่
นะครับ เดี๋ยวผมจะนิมนต์ท่านให้มาอยู่ตรงร่างสังขารของท่านนะครับที่อ
ก็เขียน ชื่อ เขียนนามสกุลที่กระเบื้องบนหลังคา
ยู่ตรงนี้
ก็
ท่านผู้ชมนะครับ
จะได้
แล้วก็จะได้เห็นชมบารมีไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้อยู่ในรูปภาพ
หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว เป็น กุศลอันแรงกล้า
นะฮะท่านอยู่ในรูปภาพนะฮะ
ที่ เราจะ
องค์นี้ก็จะเป็น
สร้างกับพระพุทธศาสนา
ของหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้นะฮะ
เป็นที่ระลึก
ดวงจิตดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดนะที่เขาพุทธาภิเษกไว้แล้วก็อัญเชิญ
ให้กับคนรุ่นหลังได้ วันนี้เรามีโอกาสก็มาร่วมกันสร้างร่วมกันทำ
หลวงปู่มาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นไปพร้อมกันนะครับสองภาพนี้ขึ้นพร้อมกันก็คือ
จึงจะเกิด
นะครับหลวงปู่จ้อยจะเป็นในรูปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่จริงอ่ะสแกนในรูปจะไม่ติดนะครับ
สิ่งดีๆขึ้นมา แล้ววันนี้ ใครที่ต้องการ
ถ้าสแกนในรูปเนี่ยถ้าไม่มีดวงจิตวิญญาณก็ได้แต่รูปแต่จะไม่มีภาพอย่างนี้ปรากฏขึ้นท่านผู้ชม
ที่จะไปกราบ นมัสการ ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมศักดิ์
นะครับ เพราะผมลองสแกนหลายที่แล้วนะที่เป็นรูปนะ
วันนี้หลวงพ่อท่านก็รับแขกอยู่ด้านบนกุฏิเรือนไทย
จะไม่มีโอกาสได้เห็นว่าท่านจะอยู่ในรูปภาพ
ใครที่
ถ้าเป็นกายสังขารท่านเนี่ยเราตาม
ยังไม่ทราบ ว่ากุฏิเรือนไทยอยู่ตรงไหน
รูปปั้นเนี่ยท่านจะอยู่ ตอนเนี้ย
เดินไปตรงเรือนไทยวัดท่าทอง
เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากฮะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราได้ชม
ก็จะมีทาง ขึ้นไปด้านบน
ท่านได้อยู่ในรูป
ด้านบนนี้ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน
นะครับปกติจะไม่อยู่ นะครับเห็นหลายที่นะฮะจะไม่อยู่นะครับ
ให้คุณโยมได้บูชา ไปกราบพระมหาธรรมราชา ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ด้านบน ด้านบนนี้ก็จะมีหุ่นขี้ผึ้ง ของหลวงพ่อจ้อยจันทสโร
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอสแกนสรีระสังขาร
แล้วก็ โยม
ขออนุญาตหลวงปู่นะครับส่
พ่อโยมแม่ของหลวงพ่อจ้อย
งดวงจิตดวงวิญญาณให้เราสแกน
อยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน ก็ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน
วิญญาณจิตวิญญาณหลวงปู่นะครับ
แล้วก็ไปกราบพระด้านในเสร็จเรียบร้อย
ให้หลวงปู่ลงมา ด้านหน้านะฮะที่มีผ้าสีขาวนะครับที่ท่านลงมาให้เราได้เห็นชมบารมีแล้วครับท่านผู้ชม
ใครได้มีสังฆทานมาก็ดี ผ้าป่า หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็
เดี๋ยวเราขออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปเผยแพร่ให้ผู้ชมได้มากราบนมัสการหลวงปู่นะครับที่นี่
ต่อ แถวต่อคิว รอที่จะเข้าไป
นะครับวัดอุทุมพรนี้นะครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อท่านด้านใน ต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์ก็จะมีญาติโยม
ท่านผู้ชมเห็นไหมภาพจุดๆเล็กๆที่
มาที่วัดเยอะ ก็ ต้องต่อแถวกันนิดหนึ่ง
เหมือนรูปร่างนะฮะที่อยู่ตรงใกล้ๆผ้าขาวนี่นะฮะ
เป็นตัวอย่างให้กับ
นี่แหละครับ
เยาวชนรุ่นหลังได้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่นะฮะแล้วก็ที่ตรงด้านศีรษะท่านผู้ชมที่จะเห็น
จะได้ เป็นตัวอย่างที่ดี ไป
ที่ผมสแกนให้ผู้ชมอยู่นะครับนี่ฮะผู้ชมจะเห็นด้วยกัน
ในอนาคตด้วย แล้วก็ ไปกราบ
ท่านยืนอยู่
นมัสการท่านก็ไปกราบ ขอพร หลวงพ่อท่านก็
นี่อยู่ในด้านตรงศีรษะของท่านนะครับ
จะมีแต่สิ่งดีๆให้
ขออนุญาตหลวงปู่นะฮะที่เรารบกวนหลวงปู่แล้วก็ขอเชิญดวงวิญญาณดวงจิตของท่าน
จะได้ไป เจิมหน้าผาก อาบรดน้ำมนต์
มาแสดงปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็น
หรือว่า ใครที่เคราะห์ไม่ดี
ผ่านจอสแกนนะครับ
วันนี้มาแล้ว อยากจะ มาอาบน้ำมนต์ ก็ไปอาบน้ำด้านบนก็จะมีถัง
ผมจะถามหลวงปู่สักนิดหนึ่งนะครับรบกวนแต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโยกย้ายของเข้าของเขาต่างๆนะครับไม่โยกย้ายไม่ได้แต่เราจะถามด้วยความ
ก็ไปอาบน้ำ ไป ให้ หลวงพ่อท่าน
สบายใจของเรานะฮะที่เราสแกนบุญตรงนี้หลวงปู่ครับ
ได้รดน้ำมนต์เสียก่อน แล้วก็
หลวงปู่เนี่ยที่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเขาทำพิธีหรือ
ยกถังน้ำมนต์ ไป ใกล้กับพิธีเรือนไทย
จัดให้หลวงปู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าครับ
ก็จะมีที่
หลวงปู่ชอบไหมครับถ้าหลวงปู่ชอบปู่ยกมือจะเป็นข้างใดก็ตามหลวงปู่ยกมือให้เรา
อาบน้ำมนต์ ก็ใครที่อยากจะสะเดาะเคราะห์ โดยการอาบน้ำมนต์
ชมบารมีสักครั้งหนึ่งนะครับหลวงปู่ครับ
ก็ขึ้นไปหาหลวงพ่อท่านได้
หลวงปู่ครับ
ส่วนใครที่วันนี้
นะฮะหลวงปู่ชอบตามที่เขาจัดให้ไหมครับดอกไม้ธูปเทียนตู้บริจาคต่างๆนี่แหละครับ
อยากจะร่วม ทำบุญพระบรรจุ พระบรรจุ ตอนนี้ก็ มีไม่มาก
อ๋อท่านชอบ
ใครที่อยากจะร่วมทำบุญ
เนี่ย ท่านรับรู้ครับท่านผู้ชมภาพท่านบอกนะท่าน
ก็ ไปได้เลยที่เรือนไทย
รับรู้ นะครับท่านชอบท่านยกมือขึ้นแล้วครับยกมือขึ้นที่จุดเหลืองๆเนี่ยยกมือขึ้นท่านชอบอยู่นะครับตรงนี้
ที่หลวงพ่อท่านหลัก ก็จะมีพระเจ้าหน้าที่ใหญ่ ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา
ถือว่า จัดตรงนี้ท่านผู้ชม
ทำมากทำน้อย
จัดข้างหน้าเนี่ยจะเป็น
ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของเรา
ทั้งหมดเลยทั้งปวงเนี่ยจะเป็นเครื่องอยู่ต่างๆเนี่ยนะถูกต้องนะครับท่านชอบตรงนี้แล้วก็จัดที่อยู่ตรงนี้ท่านชอบท่านไม่ได้บอกอะไร
ก็ ไปเขียนชื่อ เขียนนามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรา ให้
นะครับท่านยกมือขึ้นให้เราได้สัมผัสเราได้รู้ว่าไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรท่านชอบอยู่นะครับถ้าท่านไม่ชอบท่านจะบอกนะ
แล้วก็ นำ ชื่อของเรา ไป
อันนี้ท่านชอบนะครับท่านผู้ชม
ใส่ไว้ใน ซองพระ ก็จะ
ไปต่อ
นำชื่อ
เดี๋ยวเอาเนี่ยไปช็อป
ที่คุณโยมได้เขียน ไปบรรจุไว้ บนยอดเจดีย์หรือว่าตามเสนาสนะต่างๆที่ได้มีการก่อสร้าง ภายในวัดศรีอุทุมพร ใครที่อยากจะร่วมทำบุญ ก็
อาจจะ
ได้บอกต่อ
ครับ ไอ้ว่างแล้ว
บุญ ที่
ครับแต่ปู่มาแล้วเดี๋ยวจะพูด
ทุกท่าน สามารถร่วมกันสร้างได้
ท่านผู้ชมครับ
จะได้
เราอยู่ที่วัดศรีอุทุมพรนะฮะวัดหลวงปู่จ้อยนะครับพระเดชพระคุณที่ท่านละสังขารนะครับ
เกิด สิ่งดีๆในชีวิตของเรา เกิดสิ่งดีๆในพระพุทธศาสนา
สังขารท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ อย่างที่ผู้ชมได้ชมอยู่นี่นะฮะเรา
พระพุทธศาสนาก็
ให้ดู
จะมีความเจริญรุ่งเรือง
และอย่างหนึ่งนะเราสแกน ดวงวิญญาณหรือดวงจิตดวงวิญญาณหรือคลื่นกระแส
เอาวันนี้
ต่างๆนี่นะครับท่านรับรู้นะครับ
ใครที่
ท่านอยู่ในรูป
อยากจะไปเยี่ยมชม
แล้วก็ท่านจะอยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชม
เรือนไทยไม้สักทอง ขึ้นไปได้เลยนะคุณโยม
อยู่ที่ผมชี้ให้ดูท่านรับเมื่อกี้ท่านมายืนอยู่ตรงนี้นะฮะที่ผมสแกนได้นะฮะสแกนบุญของท่านสแกนจากว่าหลวงปู่มาแล้วก็อยู่ในรูปอย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชม
ด้านบนนี้ก็ จะเป็น ที่ประดิษฐาน ของ หลวงพ่อหยกเขียวรวยทันใจ
ตรงนี้นะครับ
ก็จะอยู่ด้านบน
ถ้าใครกราบไหว้ในที่
ขึ้นไปแล้วก็ ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน
วัดศรีอุทุมพรเนี่ยนะฮะหลวงปู่ท่านอยู่ที่นี่นะครับรับรองว่าได้บุญแน่นอน
แล้วก็ ไป
ไม่ต้องไปกราบที่อื่นครับที่อื่นไม่แน่ใจว่าท่านจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
กราบ ขอพร ต่อองค์หลวงพ่อหยกเขียวรวยทันใจ
นะฮะแต่ตรงนี้ท่านอยู่แน่นอนนะครับตรงนี้ท่านอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้ตามร่างสังขารท่าน
ลงมาที่ชั้นที่สอง ก็จะเป็น หอเทศ
เมื่อกี้ท่านยืนอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
เป็นหอเทศ
ท่านยืนอยู่ตรงนี้
ก็จะมีเทศตามต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทย
ตรงนู้นนะฮะ ตรงรูปท่านเนี่ยนะครับปกติท่านจะชอบอยู่ตรงในรูปนะท่านชอบรูป
ให้ คุณโยมได้เข้าไปกราบไหว้ขอพร แล้วก็ ด้านในนี้ก็จะ มีกุมารทองเทพมหาลาภ แล้วก็ หอชีวกโกมารพัฒน์ หรือว่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อของหลวงปู่แหวน รูปหล่อของหลวงปู่ทวด รูปหล่อของหลวงพ่อจ้อย แล้วก็มีอีกมากมาย ให้คุณโยมได้ขึ้นไป กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ สำหรับสะเทือนภัยไม้สักทอง และก็ใครที่อยากจะสะเดาะเคราะห์วันนี้ ไปที่หอมีด เป็นมีดอาคมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็มีน้ำหนักมากกว่า 3 ตัน ความยาวกว่า 9 เมตร ที่ด้ามมีด เป็นไม้ตะเคียนทอง เป็นไม้ตะเคียนทองที่อายุมากกว่า 100 ปี ด้านในนี้ก็จะมีการบรรจุผงพุทธคุณผงปัทมาผงอีพีเจ ผงฮิจินเห ว่านน้ำ108แล้วก็จีวรของหลวงพ่อจ้อยก็จะบรรจุไว้ในมีดเล่มนี้ ส่วนที่ตัวมีดก็จะมีการสลักยันต์ของหลวงพ่อเดิม เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์การเสริมดวงเสริมบารมี
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่
ให้คุณโยมที่ได้ มาลอดมีด
โต
เกิด
พรหมรังสี
แคล้วคลาดปลอดภัย
เราขอดูดวงจิตดวงวิญญาณท่านนะที่ท่านอยู่คือบุญเนี่ยถ้าบุญบารมีบุญบารมีเรามี
มีแต่ ความสุขความเจริญ บางคนก็ ในปีนี้
เราต้องสแกนติด
ตั้งแต่ต้นปีมาก็
บุญบารมีเราต้องสแกนติดเราจะได้เห็นพร้อมกันครับท่านผู้ชม
ดวงไม่ดี ทำอะไรก็ ค้าขายไม่ขึ้น
นะผมกราบ
ดวงยังไม่ดีก็ไปลอดมีด
ท่านแล้วล่ะนะฮะแล้วก็รูปพระ
เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์
ปางต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับพระปางต่างๆที่มีที่เอามาถวายบ้างที่ทางวัดสร้างขึ้นบ้างนะครับอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ก่อนจะ เสริมดวงเสริมบารมีของเรา หรือว่าเราจะเดินทางไปไหนก็ได้เงินได้ความปลอดภัย
เดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชม
เป็นการสะเดาะเคราะห์ของเรา ก็ไปลอดมีดคนละ3รอบ ที่หอมีดเทพสตาวุธ แล้วก็ จุดที่5จุดที่5นี้ก็จะเป็น เจ้าแม่มัจฉาตะเคียนทอง แล้วก็เจ้าแม่สร้อยทองก็จะอยู่ ด้านหลังศาลาการประเรียน ใครที่ยังไม่ทราบ ว่าด้านหลังศาลาการประเรียนอยู่ตรงไหนก็มองไปทางร้านค้าชุมชน แล้วก็จะเห็น เจ้าแม่มัจฉาตะเคียนทองแล้วก็เจ้าแม่สร้อยทอง ก็จะอยู่ด้านหลังให้คุณโยมได้ไป
เป็นรูป
ขอโชคขอลาภ
ที่สแกนติดฮะเป็นรูปปางอุ้มบาทนะครับแต่ทรงเครื่องนะเขาเรียกว่าปางทรงเครื่องปางอุ้มบาทนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในตรงนี้ที่ผู้ชมที่เห็นนี่นะครับท่านผู้ชม
กับเจ้าแม่สร้อยทอง ก็มีคุณโยมมากมาย ที่ได้ เข้าไป บนบานศาลกล่าวก็ดี
นะพระนี้จะมีพลังนะครับ
ได้ ไป ตั้งจิตอธิษฐาน
มีพลังเขาเรียกว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณมีกระแสบุญมีบุญอยู่นะครับถ้าใครมาขอบุญตรงนี้หรือใครจะมาขอโชคขอลาภที่นี่
ก็ประสบความสำเร็จ ก็จะ เห็นได้ว่า มีนิมิตต่างๆมากมาย
นะครับเกิดผลแน่นอนนะครับที่โบสถ์หลังนี้หรือมณฑปหลังนี้
อยู่ที่ เจ้าแม่ทั้งสองด้านหลัง
นะครับเพราะเรากำลังเริ่มสแกนไปเรื่อยๆว่า
ก็แสดงให้เห็นว่า
รูปต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับรูปปั้นต่างๆหลวงพ่อต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับ
เจ้าแม่นั้น สามารถดลบันดาลให้คุณโยมประสบ สำเร็จตามที่คุณโยมได้ขอไป ตามที่คุณโยมได้ บนบานศาลกล่าวไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมวัดศรีอุทุมพร ได้มาเยี่ยมชม กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดศรีอุทุมพร
ด้านบน เห็นไหม
ก็ถือว่าเราได้มีบุญกุศลร่วมกัน
ครับ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราสแกนตรงด้านบนดูบ้างนะครับ
ในวันนี้ ก็ต้องขออนุโมทนา
ในรูปต่างๆปางต่างๆดูบนชั้นบนที่เป็นพระประธานนะครับท่านผู้ชม
บุญกุศล กับคุณโยมทุกคนท่าน ในวันนี้
ชมในจอได้เลยครับ
ที่ได้เข้ามาร่วมกัน สละความตระหนี่เหนียว
จุดสีเขียวต่างๆนะฮะตรงนี้ที่เป็นร่างกายหรือจุดดวงวิญญาณของท่านนะครับที่
ออกจากจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเล็กน้อย
ประทับอยู่หรืออยู่ในร่างที่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมท่านจะเห็นพร้อมกันนะฮะ
พอ หลอมรวม เป็นหนึ่ง ก็ จะได้มาก
วัตถุมงคล
ก็จะได้
หรือพุทธรูปหรือรูปหลวงปู่จ้อยต่างๆนะครับมีพลังมากนะครับท่านผู้ชมจะมีพลังแล้วก็มีดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้
นำปัจจัยที่นั่น ที่คุณโยม ได้ร่วมทำบุญกันมา ไป บูรณะปฏิสังขรณ์
นะครับท่านผู้ชม
ภายในวัดศรีอุทุมพรก็ดี
ผมจะบอกให้ว่าท่านผู้ชมไหว้ที่นี่ก็ขอหนึ่งครั้งขอหนึ่งอย่างก็พอไม่ต้องขอเยอะแยะนะฮะใคร
หรือว่าจะไปช่วยเหลือสังคมก็ดี ใน
ขออะไรก็ขอสักอย่างหนึ่ง
ปีนี้ ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นะครับ มีเทวดาปกปักรักษาอยู่ด้วยท่านผู้ชมฮะท่านมาอีก
ก็มีโครงการ ที่โครงการ
ครับ ท่านผู้ชมฮะจะมีภาพเทวดาปกปักรักษานะเราขอเชิญเทวดาที่อยู่ที่นี่นะครับเราขอภาพนี้เพื่อสแกนบุญหรือเราไม่
ที่อยากจะ บอกต่อญาติโยม ที่ได้ มีโอกาสเข้ามา ที่ไม่มีเรียนนะครับ
นะส่องบุญให้ผู้ชม
ตอนนี้ก็เปิดรับ
ได้ชมผู้ชมจะไม่เห็นนะฮะ
ในนามศรัทธาของบรรดาญาติโยม
นี่ก็มีคนเข้าไปไหว้นะครับไปกราบไปไหว้อยู่นะครับท่านจะอยู่
ที่ อยากจะร่วมทำบุญ สำหรับงานทอดกฐินผ้าป่าสามัคคี
ว่านะฮะปางองค์ใหญ่นะฮะ
โดยปีนี้
ดูเขาเรียกว่าดูศีระของท่านสิครับลง
ญาติโยมหลวงพ่อสมศักดิ์ ก็จะไปช่วยเหลือ
ยาวถึงพื้นเลย
โรงพยาบาล
นะฮะยาวถึงพื้นอันนี้เป็นคนที่
แต่ปีนี้
ปิดทองอยู่นะฮะอันนี้เป็นรูปปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
จากปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่าน
รูปปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีภาพอะไรทั้งสิ้นเลยตรงนี้
ก็ไปช่วย โรงพยาบาลเหมือนกัน
นะครับที่ไม่มีภาพอะไรแต่เราสแกนได้ตรงภาพตรงนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นพร้อมกันนะครับ
แต่ ช่วยได้ เพียงโรงพยาบาลเดียว ก็ช่วยไป
บุญบารมีที่เกิดอย่างที่เขามาปิดทองนะผู้ชมเนี่ย
สำหรับโรงพยาบาล
เขามาปิดทองเนี่ยเขาก็จะได้ผลนะฮะเขาได้บุญบารมีของเขานะครับท่านผู้ชมเรา
ที่ใหม่ แล้วก็โรงพยาบาล เฉลิมพระเกียรติอำเภอ ช่วยปีที่
นี่ก็มาจากทางไกลทั้งหลายแหล่นะครับ
อย่าง ปีที่แล้วก็จะ ช่วยไป4 ล้านด้วยกัน แต่ในปีนี้ ท่าน พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมศักดิ์ก็
นี่นะครับที่ก็มาปิดทองทุกองค์
อยากจะช่วยเหลือ
เป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ต่างๆรวมมาถึงหลวงปู่โต
ให้ได้ หลายๆโรงพยาบาลเลยทีเดียว ก็เลย
นี่ครับเป็นภาพหลวงปู่โตครับที่คน
มีโครงการใหม่
หลายคนเขาปิดทองกันอยู่นะฮะเราให้ผู้ชมได้ชม
ก็คือ อยากจะช่วย โรงพยาบาล
นะครับเป็นรูปหลวงโตรูปนี้เป็นเด็กนะไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมจะไม่เกี่ยวกับรูปนี้
ช้าง เป็น โรงพยาบาลอำเภอ
นะคุณพี่เขากำลังปิดทอง
ก็มีอยู่4 อำเภอด้วยกัน
นะฮะ เราจะปล่อยภาพนี้ให้ผู้ชมได้ชม
ก็ จะมี อำเภอพยุหะ ที่คุณแสงเก้าร้อย
โอ้ ยถูกใจจังเลยนะ
ที่ปีนี้
เนี่ยจังหวะนี้ท่านอยู่นะเนี่ยกำลังปิดทองคนที่เขากำลังทำบุญ
จะ ได้ นำปัจจัย ไปช่วยเหลือ
ร่วมปิดทองเนี่ยเขาปิดกับดวงจิตดวงวิญญาณของท่านแต่ดวงนี้นะเนี่ยดวงวิญญาณคุ้มครอง
โย
นะฮะ
ไปซื้อ
เนี่ยท่านอยู่นะครับตอนนี้หลวงปู่โตอยู่ครับ
เครื่อง ในคณะโยม
เราชมเขาตอนเขาปิดทองแล้วก็ปล่อยภาพนี้นะที่หลายคนหลายท่านเขาปิดอยู่นะครับ
ที่ เพื่อนมนุษย์วัตถุมงคล ขององค์หลวงพ่อทองคำ
ท่านผู้ชมครับเราพาผู้ชมไปชมบารมีของหลวงปู่จ้อยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่อุโบสถนี้
ซึ่งเป็นสายเมตตา วันนี้ เราดีใจที่ญาติโยมปรินา
นะผู้ชมก็คงจะเห็นด้วยใจตนเองแล้วในตาตัวเองแล้ว
ซึ่งไปได้
แล้วก็ท่านก็ขอบุญได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ที่วัตถุมงคล ของทางวัดศรีอุทุมพร
ตอนนี้นะ เราก็เดี๋ยวต้องขอลาในอุโบสถหลังนี้หรือมณฑปหลังนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณวัดรอบๆต่างๆด้วยนะครับว่าเป็น
ก็ ญาติโยมที่ ได้ขึ้นมาบูชา